สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะผอ
ค่ะ
พวกเรานักศึกษาคณะศิลปศาสตร์ สาขาบริหารการศึกษามหาวิทยาลัยเกริกนะคะ ขออนุญาตสัมภาษณ์ผอค่ะ เนื่องจากในรายวิชาภาวะผู้นำกับการบริหารการเปลี่ยนแปลงทางการศึกษา ได้กำหนดให้นักศึกษาไปสัมภาษณ์ผู้บริหารสถานศึกษาเพื่อใช้เป็นแนวทางและแนวคิดทฤษฎีต่างๆที่ได้รับเนี่ยค่ะ ไปเป็นแนวปฏิบัติในฐานะที่ผอ.เป็นผู้นำทางการศึกษา จะมาขอแนวคิดดีๆจากผอ.ค่ะ
ค่ะผอคะขอคำถามที่หนึ่งเลยนะคะผอมีวิธีการพัฒนาบุคลากรในสถานศึกษาอย่างไรบ้างคะเพื่อแสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้นำที่มีประสิทธิภาพค่ะ
ค่ะ การพัฒนาบุคลากรนะคะ ก็คือมุ่งเน้นการเสริมสร้างทักษะ การสื่อสาร การทำงานเป็นทีม หรือการคิดเชิงวิพากษ์นะคะ รวมถึงการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ทั้งหมดที่เกริ่นมานี้ก็คือทักษะการสื่อสารเนี่ยเราต้องสร้างความสื่อสารอย่างชัดเจน ที่มีประสิทธิภาพ รวมถึงการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะ ต่อมาก็คือการทำงานเป็นทีมเนาะทำงานเป็นทีมเนี่ยจะส่งเสริมความร่วมมือระหว่างบุคคล เพื่อเพิ่มความสามารถในการทำงานร่วมกันแก้ปัญหา หรือปัญหาในลักษณะทีมอะค่ะ ต่อมานะคะก็คือการเชิงวิพากษ์นะคะ การพัฒนาความคิดวิเคราะห์จากระบบ เพื่อให้ผู้นำเนี่ยสามารถรับมือกับความท้าทายได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ต่อมาก็คืออันสุดท้ายก็คือการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะ ก็คือเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้พัฒนาตนเองเนี่ยอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้บุคบุคลากรของเรานะคะ มีความรู้และทักษะที่ทันสมัยอยู่เสมอ เพื่อที่จะการยอมรับการเปลี่ยนแปลงของปัจจุบันที่มันเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วอะค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวคำถามที่สองได้เลยค่ะ
ค่ะ
ในสำหรับคำถามข้อที่สองนะคะผอ.มีวิธีการสร้างแรงจูงใจให้กับทีมงานได้อย่างไรคะเพื่อให้เกิดความร่วมมือและเกิดผลสัมฤทธิ์ในการทำงานค่ะ
ค่ะก็คือการสร้างแรงจูงใจนะคะ สามารถทำได้โดยการยอมรับผลงานก่อน การให้โอกาสในการพัฒนาและเติบโต เพื่อสร้างบรรยากาศที่สนับสนุนความคิดสร้างสรรค์ของคุณครูนะคะ การยอมรับผลงานเนี่ยก็คือว่าเราให้คำชมเชย การยอมรับและให้รางวัลเมื่อทีมงานของเราเนี่ยทำงานได้ได้ดีนะคะ และจะช่วยให้เขารู้สึกว่าอ่ามีคุณค่ามีกำลังใจในการทำงานมากขึ้นนะคะ การให้โอกาสในการพัฒนาและเติบโตเนี่ยเราเราจะเป็นทีมฝ่ายสนับสนุนหรือมอบหมายงานเนี้ยค่ะ ให้คุณครูเขาอะได้รับอาจจะเป็นงานที่ท้าทายเพื่อให้เขาเนี่ยได้มีโอกาสทักษะพัฒนาชีวิตการก้าวหน้าในอาชีพของเขานะคะ และอย่างก็คือจะเป็นการช่วยสร้างแรงจูงใจนะคะ และจะเกิดความผูกพันในองค์กรของเราขึ้นอีกด้วยนะคะ ส่วนการสร้างบรรยากาศอ่าเกี่ยวกับ สนับสนุนความคิดสร้างสรรค์เขาเนี่ยจะเป็นสร้างสภาพแวดล้อมที่เปิดโอกาสให้ทีมงานนะคะ ให้เห็นความคิดเห็นและเสนอความคิดใหม่ๆ ช่วยกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ที่มีการส่วนร่วมในการทำงานนะคะ ต่อมาก็คือการสื่อสารที่เปิดกว้างและจริงใจนะคะ ผู้นำเนี่ยควรให้ข้อมูลกับคุณครูที่ชัดเจน เปิดฟังความคิดเห็นสื่อสารด้วยความจริงใจ และสร้างความวางไว้วางใจนะคะ ในการทำงานก็คือว่าความร่วมมือที่ดีในทีมประมาณนั้นนะคะ ต่อมาก็คือการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ ก็คือเราต้องกำหนดเป้าหมายและความท้าทายเป็นที่มันเป็นไปได้ อ่าจะช่วยให้กระตุ้นเนี่ยทีมของเราเนี่ยมีรู้สึกว่ามีจุดมุ่งหมายในการทำงานและมุ่งมั่นที่จะประสบผลสำเร็จได้ดียิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขออีกสักคำถามหนึ่งนะคะผออ่าท่านผอคิดว่าผู้นำทางการศึกษาควรมีบทบาทอย่างไรในการพัฒนาและปรับปรุงคุณภาพการศึกษาในองค์กรคะ
เอ่อมีความมีบทบาทอย่างไรใช่ไหมคะในการพัฒนาปรุงคุณภาพเนี่ยก็คือว่าหนึ่งต้องกำหนดทิศทางและนโยบายทางการศึกษาก่อนใช่ไหมคะผู้นำต้องมีหน้าที่กำหนดวิสัยทัศน์นโยบายเป้าหมายที่ชัดเจนในการพัฒนาการศึกษานะคะเพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของนักเรียนและความเปลี่ยนแปลงของสังคมในยุคปัจจุบันนะคะต่อมาก็คือตรวจสอบและประเมินผลการดำเนินงานนะคะผู้นำก็ควรมีการติดตามประเมินคุณภาพของกระบวนการเรียนการสอนอย่างสม่ำเสมอนะคะเพื่อเพื่อที่เราจะได้หาจุดที่ต้องปรับปรุงและให้ข้อมูลเหล่านี้ในการวางแผนพัฒนาต่อไปนะคะต่อมาก็อาจจะเป็นการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของบุคลากรนะคะผู้นำควรกระตุ้นให้บุคลากรเนี่ยมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพนะคะโดยเปิดโอกาสให้แสดงความคิดเห็นร่วมกันวางแผนและร่วมกันแก้ไขปัญหานะคะต่อมาจะเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาวิชาชีพของบุคลากรนะคะก็คือผู้นำนี่แหละต้องสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรโดยการฝึกอบรมหรือแลกเปลี่ยนเรียนรู้แลกเปลี่ยนความรู้และสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ตลอดชีวิตในในองค์กรนะคะซึ่งบทบาทเหล่านี้จะช่วยให้ผู้นำเนี่ยสามารถขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในองค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าโอกาสดีๆอยากจะไปเที่ยวโรงเรียนผอนะคะเผื่อว่าจะได้ไปเที่ยวไปในตัวด้วย
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะผอขอบคุณมากค่ะ
ได้
ก็ต้องขอขอบคุณผอด้วยนะคะที่ให้ข้อมูลและสาระดีๆในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ